ถือว่าฮือฮากันเลยทีเดียวกับภาพการถ่ายแบบของ แนน ทัดดาวนึกแจ้งนักตบสาวหน้าหวานทีมชาติไทย ที่งานนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มชนิดที่แฟนๆนึกว่านางแบบมาเองกันเลยทีเดียว โดยนักตบสาววัย ยี่สิบเก้า ปีเปลี่ยนลุคนักกีฬาสุดน่ารักมาถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเซลดมพาเฟิงซิโรดมพาฟูม แบรนด์น้ำหอมไทย ด้วยลุคของเจ้าหญิง พร้อมโพสต์แคปชั่น Love Actually กลิ่นหอมจากเซลดมพาเฟิงน้ำหอมแบรนด์ไทย ที่แนนหลงรักด้วยกลิ่น ที่น่ารักสดใสเหมือนโลก ทั้งใบเป็นสีชมพูตอนที่แนนใช้แนนรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงเลยค่ะ ซึ่งนักตบสาวรายนี้ถือเป็นขวัญใจของหนุ่มๆ และคอกีฬาวอลเลย์บอลบ้านเราเป็นอย่างมาก โดยเพิ่งจะคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้เจ้าตัวยังคว้ารางวัลผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็วยอดเยี่ยมมาครองได้อีกด้วย สำหรับทัดดาวนึกแจ้งฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นให้กับ เจ ที มาเวลัส สโมสรวอลเลย์บอลอาชีพ วีลีก ลีกแดนญี่ปุ่น ส่วนนอกสนามเพิ่งจะคว้ารางวัลลูกที่มีความกตัญญูเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก